สวัสดีค่ะ ปีใหม่ลัคนานะคะ ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอลลาเจนอยู่ วันนี้นะคะ ปีใหม่ขอแนะนำตัว JJ คอลลาเจนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น pure คอลลาเจน 100% เกรดพรีเมียมนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ รับประทานง่ายนะคะ ตัวนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ใส่ผงแป้งนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ไม่ขาวด้วยค่ะ วิธีรับประทานนะคะ รับประทานครั้งละ 1 ช้อนตวงค่ะ เท่ากับ 3 กรัม ซองนี้นะคะมีทั้งหมด 250 กรัมค่ะ ทานได้ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ 83 วันนะคะ ก็ตกประมาณ 2-3 เดือนถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ สามารถชงกับน้ำดื่มหรือว่าเครื่องดื่มได้ทุกชนิดเลยนะคะ ค่ะ กินคอลลาเจนแล้วจะได้อะไรนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะบำรุงข้อเข่ากระดูกให้แข็งแรงนะคะ ช่วยบำรุงเล็บบำรุงผม แล้วก็เอาเป็นว่าคืนความสดใสให้กับร่างกายครบเลยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นนะคะ จากราคาปกติค่ะ 1,590 บาท ลดเหลือ 1,290 บาท หรือจะโปรซื้อ 2 แถม 1 แถมส่งฟรีให้ด้วยค่ะ ค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อ คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์หรือว่า inbox มาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ